สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้มาเจอกันในห้องน้ำของนีน่าเองนะคะ วันนี้จะไปแบบธรรมชาติธรรมชาติเพราะว่านีน่าจะมาแชร์ skincare routine ของนีน่านะคะ ในเวอร์ชันคุณแม่ที่กำลังท้องอยู่ พุงพุงโอ้โห ใหญ่มาก วันนี้ที่อัดคลิปนะคะนีน่า 28 week ก็คือ 7 เดือนพอดีนะคะ ก็จะเป็น skincare routine ที่นีน่าใช้มาตลอดในช่วงที่นีน่าตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ ก็มีการสอบถามคุณหมอที่นีน่าฝากท้องแพทย์หญิงอัญชุลีแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าปลอดภัยแต่เอาจริงๆนะ คุณหมอนีน่าน่ารักมากคือคุณหมอ chill มาก คุณหมอบอกว่าอะไรที่เราทาบนหน้า ถ้ามันไม่ได้แรงจนเกินไปคือจริง ๆ มันแบบน้อยนิดมากเป็น ingredient ที่แบบเล็กน้อยมันไม่ได้กินเข้าไป เพราะฉะนั้นคุณหมอแบบบอกว่าจริง ๆ ไม่ซีเรียสเลย อะไรที่เราแบบสบายใจที่จะใช้ก็ใช้ได้ แต่ว่านีน่าก็จะพยายามเลี่ยงแบบวิตามิน A เรตินอลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็น skincare routine ตั้งแต่ล้างหน้า clean หน้านะคะ จนถึงการบำรุงผิวแล้วก็การบำรุงพุงของนีน่าด้วยนะคะ ในช่วงการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นจะเป็น skincare bodycare routine นะคะ ในเวอร์ชันคุณแม่ท้องนะคะ ท้องลูกสาวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการ clean ผิวกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากพวกแบบ waterproof makeup ต่างๆ ที่มันชอบหลุดยากนะคะนีน่าชอบใช้ตัวนี้ L'Oreal Gentle Lip and Eye Makeup Remover ค่ะ ตัวนี้หมดมาประมาณ 50 ขวด ไม่รู้อาจจะเกินนะ อาจจะ100ขวด คือมีโปรเมื่อไหร่ก็คือซื้อเก็บไว้ตุนตลอดนะคะ L'Oreal ตัวนี้ ใช้กับสำลีสะอาดนะคะ โปะทิ้งไว้นิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแบบเข้มมากนะทุกคน แต่งตาเบาแต่ว่าโอเคมี waterproof mascara และ eyeliner นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัว waterproof makeup แล้วก็ขออนุญาตเตือนนิดนึงคือว่าห้องข้างล่างนีน่านะคะกำลังปรับปรุงห้องให้ลูกชายกับลูกสาวในอนาคตอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงตุ้งตั้งการก่อสร้างเล็กน้อย อันนี้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เป็นการทำ skincare routine แล้วก็เมาส์มอยกันไปด้วยได้ไหมคิ้วเนี่ยจะบอกว่า happy มากนีน่าไปสัก Secret by Om คืออาจารย์โอมนั่นเองดูสิ คือจริงๆไม่จำเป็นจะต้องวาดคิ้วก็ได้นะ แต่ว่าสมมติถ้าแต่งหน้าจริงจังตาเข้มแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าต้องวาดคิ้วนิดนึง แต่ว่าเนี่ยคือคิ้วที่ลบออกแล้วเรียบร้อยก็คือยังมีหางมีหัวสวยงาม ถ้าใครรู้จากนีน่าติดตามเนี่ยมาตลอดจะรู้ว่านีน่าเป็นคนคิ้วสั้นมาก คือไม่มีหางแล้วก็ไม่มีหัวนะคะ แต่ตอนนี้คือชีวิตง่ายขึ้นมาก แล้วก็ไปเติมสีครั้งที่2ก็คือชีวิตดี ครั้งแรกเนี่ยยังรู้สึกว่ามันบางไปนิดนึง คุณแม่ก็คือตื่นขึ้นมาอ่ะ เวลาจะไปส่งเบรนนอนที่โรงเรียน ไม่แต่งหน้าค่ะ เพราะว่าใส่มาสก์อยู่แล้วใช่ไหมคิ้วเราก็สวยแล้ว ไม่แต่งหน้าเลยแค่ทา skincare นะคะ แล้วก็จบ แล้วก็อย่าลืมนะคะ waterproof makeup remover อย่าลืม remove lip ด้วยนะคะ หลายคนชอบลืมลบริมฝีปากอะสมมติมาล้างหน้าตอนกลางคืน แล้วลิปหายหมดเช็ดออกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลงเหลือตรงร่องอะไรเงี้ย แล้วจะทำให้ ต่อไปในอนาคตริมฝีปากเราไม่สวย ริมฝีปากเราเหี่ยวได้ ขั้นตอนแรกเรียบร้อยนะคะสำหรับ Lip and Eye Makeup Remover ค่ะ ต่อมานะคะเรามา clean หน้านะคะด้วยตัวล้างหน้าแบบน้ำนมนะคะ ช่วงนี้นีน่าจะใช้ของ La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ ไว้อยู่ที่บ้านมันขวดใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคือง แล้วก็เป็น clinical นะคะ ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Innovation Tolerance นะคะ Anti In Comfort นะคะ ฟึบฟึบ บีบเยอะๆแล้วเราก็นวด ใช้ตั้งแต่ต้นปีแล้วอะยังไม่หมดเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงท้องนี้นะไม่ค่อยได้ออกไปไหน ก็เลยไม่ได้แต่งหน้า พอไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้ใช้อันนี้ล้างนะคะ ไม่ต้องใช้ตัวล้างเครื่องสำอาง อันนี้มันเป็นสำหรับล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะ คือฮอร์โมนนี้นะมันจะสวนทางกับคนอื่น คนอื่นพอท้องปุ๊บสิวขึ้น แต่ของนีน่าเนี่ยตอนไม่ท้องสิวขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นPCOS ใช่ไหม ฮอร์โมนมันจะแบบแปรปรวนใช่ไหมคะ ฮอร์โมนผู้ชายเยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็จะมีสิวมีอะไร แต่พอท้องปุ๊บฮอร์โมนเพศหญิงเยอะปุ๊บสิวหายเลย อาจจะมีบ้างประปรายนะคะ แต่ว่าหน้าดีมากนะตอนนี้ สมมติถ้าเราไปงานกลางคืนแล้วบางทีเรา makeup จนถึงคอก็อย่าลืมนะคะ นวดไปจนถึงคอด้วย แต่ว่าวันนี้นีน่าไม่ได้ทาอะไรที่คอนะคะ แต่ปุ๊บก็ใช้สำลีค่ะ เช็ด เรียบร้อย นี่หน้าสดละ โอเค ต่อมานะคะเราจะมาล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้า แต่วันนี้ใช้เจลล้างหน้านะคะ ตัวนี้รีวิวไปแล้วชอบมาก Endota Organics Purifying Cleansing Gel นะคะ เป็นตัว cleansing เนื้อเจลที่ออกแบบมาสำหรับคนท้องแล้วก็คนแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ นี่จะเป็นสีแบบ เหลืองๆนิดนึงนะคะ เนื้อดีมาก ขอใส่น้ำนิดนึง คือจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนี่นะ ก็จะแบบเอาหน้าไปโดนน้ำนิดนึงแล้วก็ ล้างเลยนี่ ฟองจะนิดหน่อย กลิ่นดีมาก กลิ่นสปานะคะ เป็น สัญลักษณ์ของ Endota เลย เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเขา แล้วคือลื่นกับผิว จริงๆเคยพูดไปแล้ว เคยทำสตอรี่ทุกคนดูแล้วว่าเราปลาบปลื้มกับสิ่งนี้มากขนาดไหน มันอ่อนโยน มันก็ล้างได้ดี แล้วมันก็ทำให้ผิวดี แล้วเราก็ล้างน้ำออกนะคะ ชิดง
A few moments later.
เช็ดให้แห้งนะคะนีน่าพูดอยู่ทุกคลิปเนาะตั้งแต่แบบ นีน่าเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆว่านีน่าเป็นคนชอบใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าไม่ชอบใช้ผ้าขนหนูเพราะว่าผ้าขนหนูอ่ะนีน่าจะไม่ค่อยไว้ใจเนี่ยก็ต้องซักทุกวันซึ่งมันลำบากเนี่ยก็เลยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าดีกว่าคือสะอาดทุกแผ่นแน่นอนนะคะเช็ดแห้งแล้วนะคะถ้าวันไหนที่เป็นวันที่นีน่าเร่งรีบก็จะบำรุงเลยแต่ถ้าวันไหนที่มีเวลาเยอะๆแบบวันนี้นะคะก็จะมาร์กหน้าซะหน่อยมาสก์ตัวนี้ก็คืออยู่ใน favorite นะด้วยเป็นมาสก์ที่จะช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะเป็นของ Meso Aesthetic นะคะชื่อว่า Hydra Vital Mask ค่ะถ้าตอนกลางวันอะก็คือทิ้งแล้วไปทำอย่างอื่นได้แต่ว่าตอนกลางคืนนี้น่าจะชอบ ล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ทาเจ้าตัวเนี้ยแล้วก็ไปอาบน้ำถูสบู่ทุกอย่างเสร็จปุ๊บพออาบน้ำเสร็จก็ออกมาแล้วก็ล้างพอดีมันจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อเหมือนเนื้อโลชั่นนะคะแต่ว่ามันจะไม่ใช่โลชั่นมันจะกึ่งเจลเจลนิดนึงอ่ะมันจะเย็นๆนิดนึงสมมุติถ้าช่วงไหนที่หน้าแบบแห้งๆมากๆอ่ะแนะนำตัวนี้มากเลยมันจะช่วยปรับให้ผิวเราแบบอิ่มน้ำมีความชุ่มชื้นจากอาการลอกอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 หรือถ้ามีเวลาเยอะหน่อยก็15 นาทีก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกเราจะได้ผิวหน้าที่ชุ่มชื้นมากๆเลย ล้างมาสก์ออกแล้วนะคะ แล้วผิวของวันนั้นนะคะก็จะมีความชุ่มชื้น อิ่มน้ำขึ้นมาทันทีแล้วนะก็ ไม่รู้ว่าเป็นผลพลอยได้หรือเปล่าคือผิวดูกระจ่างใสด้วยโอเค เราซับออกให้หมาดๆนะคะทุกครั้งเวลานีน่าอาบน้ำเสร็จเนี่ยนีน่าล้างหน้าเสร็จนีน่าก็จะแบบไปบำรุงเลยนีน่าจะไม่รอให้หน้าแห้งแบบแห้งมากเนี่ยจะให้หมาดๆก่อนแล้วก็บำรุงนะคะเริ่มด้วยตัวแรกนะคะที่นีน่าใช้ในช่วงรูทีนช่วงนี้นะคะมันเป็นตัวใหม่เห็นคนอื่นใช้ก็อยากลองใช้แล้วใช้แล้วเฮ้ยดี Bio Hyalux นะคะนีน่าใช้ตัว HA Soothing สีเขียวเป็นสูตร Recovery Serum ก็คือสูตรสำหรับคนผิวเซนซิทีฟมากๆนีน่าก็ assume ว่าถ้านีน่าท้องนีน่าก็ควรจะใช้สูตรที่แบบอ่อนโยนมากที่สุดต่อผิวของเรานะคะก็จะเป็นสีเขียวมันจะมาเป็นหลอดๆแบบนี้ค่ะพกพาสะดวกนีน่าชอบก็ดึงออกมาคือจริงๆเขาบอกว่า1หลอดอย่างเงี้ย ใช้1ครั้งหมดแล้วใช้1ครั้งหมดได้ไงนะงงมากเลยมันเยอะอ่ะ นีน่าก็เลยแบ่งนะคะแบ่งออกเป็น1หลอดเนี่ยใช้เช้าเย็นก็คืออย่างอันนี้เป็นตอนเช้าใช่ไหม นีน่าก็จะใช้ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวคืนนี้นีน่าใช้ครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้เหมือนเป็นตัวเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแบบเต็มที่ซึ่งแต่ละสูตรของเขาอ่ะก็จะเหมาะกับสภาพผิวต่างกันแล้วก็จะมีสูตรลดริ้วรอยสูตรลดสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดูดิทาเต็มหน้าแล้วอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลยคือเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อน้ำๆแล้วก็ลื่นไปกับผิวนะคะเพราะฉะนั้นมันเกลี่ยง่ายมากมันทำให้แบบใช้ปริมาณนิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วอะ แล้วนีน่าชอบตรงที่มันให้ความชุ่มชื้นได้จริงได้เยอะ แล้วก็เราสามารถใช้เป็นตัวแรกก่อนอะไรที่เราเคยใช้ปกติก็ได้ ตัวต่อมานะคะจะเป็นโลชั่นค่ะ ตัวนี้ก็ชอบมากจะอยู่ใน favorite ของนีน่าเหมือนกันนะคะ Pola BA Facial Lotion ค่ะ นี่มันจะเป็นขวดดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวปั๊ม เนื้อน้องดีมาก แล้วทาทุกครั้งนะ ครั้งแรกที่นีน่าใช้อ่ะ ก็คือ amaze ไปกับเนื้อของเขา พอลงไปที่ผิวหน้าปุ๊บใช่ไหม อยู่ดีๆ ผิวเราก็เปลี่ยน texture จากตอนแรกที่รู้สึกแบบบางทีมีขรุขระดูไม่เรียบเนียน จับไปปุ๊บเอาลื่นเฉย เป็นหนึ่งในโลชั่นที่แบบ one of the best ที่น่าเคยรู้จักมาเลยอะคือหลายคนอาจจะมองข้ามแบรนด์โพลาเนาะ แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์นี้ เพราะเขาไม่ค่อยแบบ marketing ไม่ค่อยโฆษณา แต่ว่าผลิตภัณฑ์เขาดีหลายตัวมาก โดยเฉพาะตัวโลชั่นตัวนี้อยากให้ทุกคนลอง โอเค โลชั่นเสร็จนะคะ เราก็จะมาเซรั่มค่ะ เซรั่มที่นีน่าใช้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็แบบ เฮ้ยมันดีแฮะ <laughs> นั่นก็คือ Dr.Jill นะคะ Advanced Serum นะคะ อันนี้เคยรีวิวให้ดูแล้ว ตอนแรกเนี่ยเห็นแบบพี่ๆดารารีวิวเยอะมากก็แบบเขาจ่ายเงินโฆษณา แล้วก็แบบทุกคนพูดเหมือนกันหมด แล้วเขาก็ส่งมาให้นีน่า พอนีน่าลองใช้เปิดใจลองใช้อ้าวมันดี <laughs> มันโอเคมาก แล้วนีน่าก็พกไปญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าเนื้อของเขาอะเหมือนเราปั๊มแบบปุ๊บปุ๊บแล้วทาปุ๊บก็ทั่วหน้าเลย คือไม่ได้แบบโหทาแล้วแบบเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ว่ามันเป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันโอเคมากเลย พกพาไปไหนก็สะดวกเพราะว่ามันขวดเท่านี้ไซส์จิ๋ว แล้วก็บางทีสมมติถ้านีน่าแบบขี้เกียจไม่เนี่ยอันนี้มันขวดใหญ่ใช่ไหมคะนีน่าขี้เกียจเอาโลชั่นไปนีน่าขี้เกียจเอาเซรั่มตัวอื่นไป ตัวนี้ตัวเดียวอะสมมติเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมลงตัวนี้แล้วตอนเช้าลงตัวนี้แล้วก็กันแดดก็คือจบเลยนะเรียกว่าของเขาแบบออกแบบมาดี แล้วก็เนื้อก็ดีซึมละเรียบร้อย อันนี้เนี่ยจะเป็น skincare routine ทุกวันของนีน่านะคะ ในวันที่นีน่าไม่ได้ต้องแต่งหน้าออกจากบ้าน เพราะว่าช่วงนี้นีน่าแทบไม่ได้ออกจากบ้านเท่าไหร่ ดังนั้นนีน่าจึงบำรุงเต็มที่ทั้งตอนเช้าทั้งตอนกลางคืนคล้ายกันหมดเลย จะมีต่างกันแค่ตอนเช้าจะเพิ่มกันแดด แต่ว่าถ้าวันไหนที่นีน่าจะต้องแต่งหน้านีน่าก็จะบำรุงน้อยลงกว่านี้ เพราะว่ามันจะหนักผิวจนเกินไป อันนี้เหมือนเป็น skincare routine แบบ intensive ที่นีน่าแบบใส่ทุกอย่างจัดเต็มเพื่อให้ผิวได้พักแล้วก็ได้บำรุงเต็มที่นะคะ จะมีเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ใช้ตอนกลางวันทุกวันแต่ใช้ตอนคืนทุกวันนะคะ อันนี้โพลาเหมือนกันโพลา Wrinkle Shot Serum ค่ะ เป็นหลอดสีส้ม ใช้จะหมดแล้วดูสิแบนตะและแต่แล้ว ตัวนี้นะคะเขาจะ target พวก wrinkle หรือว่ารอยแบบรอยเหี่ยวย่นโดยเฉพาะใช้ปริมาณนิดเดียวนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวดังของเขาอยู่แล้วแหละ โลชั่นหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่มันดีมาก แต่ตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนรู้จักนะคะ นีน่าเอามาทา แทนแบบ eye cream อะ ตรงเนี้ย เนี่ยยิ้มแล้วเริ่มมีเส้นแล้วเห็นไหม ก็ต้องทาไปแล้วก็ใต้ตาด้วย ตอนนี้คือทาตัวนี้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อแก้เรื่อง wrinkle ของนีน่า แล้วก็ที่เหลือก็จะตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่า เริ่มมีนิดนึง ก็เลยทาเผื่อไว้ก่อน เนื้อเขาแบบปึ๊บนะ จะบอกว่าแบบค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ตอนกลางคืนหรือในวันที่ไม่ต้องแต่งหน้าทาได้ แต่ว่าวันที่ต้องแต่งหน้านี้น่าจะ ข้ามตัวนี้ไปนะ เนื้อเขาแบบแน่นเลย เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นตัวแบบบำรุงละ เมื่อกี้มีเซรั่ม มีโลชั่น มีเซรั่มแบบตรงตาใช่ไหม ตัวที่มอยเจอไรเซอร์ที่น่าจะลงทั่วหน้าเป็นตัวแบบเหมือนจะเป็นปิดท้ายแต่เดี๋ยวมีปิดท้ายอีกอันนึงนะคะ คือ Endota Organics อีกแล้ว ตัวนี้ก็คือพระเอกที่นีน่าเคยพูดว่านีน่าชอบ 2 ตัวนี้ที่สุดใน line Facial Care ใหม่ของเขานะคะ Balancing Face Moisturizer ค่ะ ตัวนี้ข้อดีคือมันบางเบา มันใช้ตอนกลางวันดีมาก ตอนคืนก็ดีมากเหมือนกัน แล้วก็พกพาสะดวก ให้ดูเนื้อ เนื้อน้องจะเป็นเนื้อเหมือนครีมครีมแบบนี้ แต่ว่าเอาจริงๆคือทาไปปุ๊บมันซึมวืบไปกับผิวเลย ไม่รู้จะพูดยังไง Endota Organic ซึ่งเขาทำกลิ่นดีมากอะกลิ่นสปา พอทาทุกครั้งเรานวดไปด้วยก็คือเหมือนมามีได้ผ่อนคลายใช่ไหมคะลูกสาว ลูกสาวก็คือชอบนะ เวลามามีได้ปรนนิบัติตัวเองแบบนี้อะแล้วพอมันซึมอะเราจะรู้สึกว่าผิวเราลื่นๆ ปิดท้ายขั้นตอนการบำรุงนะคะ ถ้าเป็นตอนคืนเนี่ยก็จะปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยค่ะตะดาม Domohon Wrinkle นะคะ ตัวนี้ number 7 number 7 ของเขานะคะ มันเป็นตัว Hydra View คือของ Domohon Wrinkle มันก็จะมีลำดับที่1ถึง6ใช่ไหมคะ แล้วลำดับที่ 7 ก่อนจะไปกันแดดเนี่ย เขาบอกว่าเป็นโลชั่นที่เคลือบผิวเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่เราบำรุงมาก่อนหน้านี้ เราจะโฮให้มันอยู่กับผิวของเราไปได้นาน ตอนกลางคืนตอนนอนอะไรเงี้ย เราต้องปิดท้ายด้วยโลชั่นตัวนี้ แล้วมัน work จริงน่าจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่น่าไปญี่ปุ่นอะผิวนี่น่าแบบแย่มากคือแห้งมาก แล้วเนี่ยแบบเอ้ยทำยังไงดีก็คือใช้ step ต่างๆเหล่านี้แล้วนีน่าลองมาปิดท้ายด้วยนี้เหมือนแบบตัวอื่นเวลาอยู่ในห้องนอนตอนที่เปิดฮีเตอร์อะมันอากาศแห้งมากเหมือนมันระเหยออกไปเร็วมาก แต่พอปิดท้ายด้วยอันนี้ค่ะ มันทำให้เหมือนแบบทุกอย่างถูก seal เอาไว้อะตอนตื่นมาผิวก็เลยไม่แห้ง มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็ผลิตออกมาสำหรับแบบเฮ้ยในอากาศที่แบบความชื้นมันน้อยอะมันควรที่จะต้องใช้อันนี้ปิดผิวในขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็เลยติดมานะคะ ดูสิ ใช้จนจะหมดขวดอยู่แล้วอะดีมากนะคะนี่น่าจะปั๊มประมาณนี้ มันจะเป็นโลชั่นเลยค่ะ หลายคนอาจจะไม่ชินกับการที่อยู่ดีๆเอาเนื้อน้ำๆมาปิดตอนจบนะ แต่ว่านีน่าชินแล้ว มัน work มาก ทุกอย่างที่เราทามาก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะถูกซีลปิดด้วยสิ่งนี้ แล้วมันจะไม่หนักหน้า หลายหลายครั้งที่แบบเราถูกซีลปิดด้วยแบบครีม หรือว่ามาสก์หรือว่าอะไรที่แบบหนักๆอ่ะ อันเนี้ยไม่หนัก มันเหมือนเป็นแค่แบบน้ำน้ำมาปิด อันนี้คือขั้นตอนในตอนกลางคืนของนีน่านะคะ ในการบำรุงผิวหน้านะคะ ก็จะเสร็จถ้าเป็นตอนกลางวันสิ่งที่น่าจะใช้นะคะ ก็คือ 1 ตัวโลชั่นตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้เซรั่มตึก 2 ตึก 3 ตัวมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ปิดด้วยกันแดดค่ะ ซึ่งกันแดดที่นีน่าใช้นะคะ วันนี้เดี๋ยวทาให้ดูเลยก็ได้เพราะว่า อันนี้กลางวันเนาะแดดร้อนอยู่เลย Perfect UV Sunscreen My Milk นะคะ ตอนนี้นีน่าใช้สูตร My Milk เพราะว่ามันเป็นสูตรสำหรับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ ตอนที่เราท้องเราก็จะแพ้ง่ายกว่าตอนอื่นๆนี่ค่ะ แล้วเนื้อก็คือเนื้อดีเหมือนขวดทองเลย แต่ว่าสูตรมันสำหรับแบบอ่อนโยนมากขึ้น แล้วสูตรเนื้อเบนนอนใช้ได้ คือเด็กน้อยอ่ะสามารถใช้กับมามีได้ดีมาก ถ้าวันไหนที่นีน่ามีสิวนะคะ ก็ เหมือนเดิมจะใช้ตัว DDC ตัวนี้แต้มสิวนะคะ เป็นเซรั่มแต้มสิวที่นีน่าชอบที่สุดในขณะนี้ แล้วก็ลิปนะคะนีน่าจะใช้ Laneige ตัว Lip Sleeping Mask นะคะทาเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บำรุงผิวตัวโดยเฉพาะตรงท้องเพื่อแก้หน้าท้องแตกลายกันค่ะ ไปค่ะ ต่อกันที่ผิวตัวนะคะ จะบอกว่า week ที่ 28 คือท้องเนี้ยใหญ่มาก จะบอกว่าแบบเทียบกับท้องแรกอันเนี้ยคือใกล้คลอดแบบ 37 week แล้วกำลังจะคลอดแล้วนะคะเหลืออีก 10 week นะคะ 2 เดือนยังไม่คลอดเลย แต่ว่ามามีก็ท้องใหญ่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวมาโชว์วิธีการบำรุงผิวพุงนะคะ ในช่วงที่นีน่าท้องนะคะ สิ่งที่นีน่าทำอันนี้คือทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็คืออย่างแรกคือฉีดน้ำมันก่อน น้ำมันที่นีน่าใช้นะคะ อยู่ใน favorite ด้วยเหมือนกันของ Nuxe นะคะ อันนี้มันเป็นขวดชมพู เพราะว่ามันเป็นกลิ่น floral แต่จริงๆเขาจะมีขวดทองด้วยก็คือเป็นกลิ่นแบบ original อันนี้เป็น multi purpose oil ดีมากเป็น dry oil นะคะ เนี่ยก็จะฉีดตรงพุง คือตัวโลชั่นหรือ belly butter อย่างเดียวอะเอาเนี่ยไม่อยู่ ท้องแรกนี้นะก็แตกลายแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยก็เลยคิดว่าเนี่ยต้องบำรุงให้ดีคือใช้น้ำมันด้วย ชอบตรงที่ว่ามันเป็นสเปรย์ค่ะ มือเราจะไม่เปื้อน เราฉีดเสร็จปุ๊บ เราต่อด้วย belly butter ค่ะ นีน่าใช้ของ Endota เหมือนเดิม อันนี้ใช้ตั้งแต่พินอนนะคะ จนถึงอันนี้นะคะ Endota Belly Butter นะคะ Moisture Rich ค่ะ ตึ๊ด แล้วก็ทาทับน้ำมันเมื่อกี้ ที่เราฉีดนะคะ มันก็จะแบบ double บำรุงบำรุงไปเลย 2 เท่า ลูกสาวมามีปราณีมามีด้วยนะคะ อย่าทำให้มามีมีแตกลายเพิ่มเนี่ย ของเก่าก็จะมีลายประมาณนี้ ของใหม่ยังไม่มีเพิ่มนะคะ แต่ขอให้ไม่มี อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรแบบ very ตึก ก็คือเข้มข้นสะใจตอนกลางคืนเนี่ย ยังไงเนี่ยก็ทาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่ นีน่าแบบต้องออกไปข้างนอกแล้วต้องใส่เสื้อเลยแล้วแห้งแบบ นานๆไม่ได้เนี่ย ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะให้ดูแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทาให้ดูนะ เฮ้ยกางเกงอันนี้ดีมาก ให้ทุกคนดูเป็นกางเกงแบบคนท้องโดยเฉพาะเดี๋ยวขึ้น IG ให้ดู ใส่สบายมากเวอร์แล้วก็ดูสิ มันสามารถแบบยืดได้จนถึงแบบสุดแบบนี้นะคะ ดีมาก อันนี้เขาเหมือนเป็นแบบนำเข้าจากเกาหลี แล้วก็มีชุดหลายแบบสำหรับคุณแม่คนท้องนะคะ เมื่อกี้ที่เนี่ยบอกว่าสมมติถ้าวันไหนนี่นะแบบรู้สึกว่าจะต้องออกไปข้างนอก แล้วก็แบบต้องรีบใส่เสื้อเลยเดี๋ยวเสื้อเลอะนะคะ ตัวนี้นี่นะไปเจอมาจากที่ญี่ปุ่น ชื่อว่า Medi Baby for Mom นะคะ มันเป็น Moist Whitening Cream คือเนื้อของเขาอะ่ะ มันเป็นเนื้อนี้ เป็นเนื้อแบบเจลเจลอะพูดไม่ถูกเจลเจลน้ำนมอะทาปุ๊บซึมวืบเลย แล้วก็คือถามว่ามันเหมือนได้รับการบำรุงเยอะไหม มันเหมือนได้รับการบำรุงดีมาก แต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่แบบแน่นเท่าตัว Moisture Rich Belly Butter ของ Endota นะคะ แต่ว่ารับประกันเลยคือแบบ work มาก ตัวนี้เนื้อดีมากเนี้ยกำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไงนะคะ อันนี้มีขายแค่ที่ญี่ปุ่นนี่นะแบบไปได้มา แล้วก็เสียดายมากว่าซื้อมาน้อยนะคะ ดีมากจริงๆ นี่นะคะทุกคนลองไปหาซื้อดูได้ work มากนะคะ ก็อันนี้ก็คือขั้นตอนการบำรุงผิวพุงของคุณแม่หมามีนั่นเองนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็จบนะคะเป็น routine ของนีน่าในทุกวันนะคะ ตั้งแต่ล้างหน้า skincare ผิวหน้าแล้วก็ skincare แบบ body care นะคะ หวังว่าคุณแม่ๆทุกคนน่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมติชมกันมาด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย